เราจะล้างกันให้มันสะอาดจ้ะ อันนี้แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้า มื้อนี้เฮาสิมา อ่อมหอยขมกันจ้า หอยขมเฮาก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วจ้า แล้วก็ ล้าง3-4น้ำเลยเนาะ เพื่อให้พวกตะไคร่น้ำพวกสิ่งสกปรกมันออกเนาะ ก็แช่ไว้แช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่จ้ะแช่ไว้ให้มันคายดินคายหยังออกเนาะ เวลาเฮาเอามากินมันจะได้บ่หัดเนาะจ้ะหัดขี้ดินขี้โคลนน่ะเนาะ ต่อยตูดหอยเรียบร้อยแล้วจ้ะน้ำเดือดแล้วเฮามาเอาหอยลงไปเลยจ้ะ หอยกระสุกแล้วจ้ะเดี๋ยวเฮามาเอาเครื่องแกงที่เฮาตำไว้เนาะ มีตะไคร้ พริก หอมแดง แล้วก็ข้าวเบียร์จ้ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำนะจ้ะ ใส่ผงชูรสจ้า ใส่เกลือเล็กน้อยจ้า ใส่น้ำปลา เดี๋ยวเราเอาผักใส่ลงไปเลยจ้า ก็สิมีผักชีลาว ก็มีใบชะพลูจ้า แล้วก็มีต้นหอมเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า หอมขนาดเลย แค่นี้ห่อก็เสร็จแล้วจ้า ปิดแก๊สได้เลยจ้า นี่จ้า อ่อมหอยขม หรือว่าอ่อมหอยจูบ ภาษาอีสานเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกด like กด subscribe นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า